ข่าวดีแชร์ได้
กรมราชทัณฑ์จัดงานฉลองปริญญาผู้ต้องขังบัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ข่าวดีแชร์ได้วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งที่เคยเดินทางหลงผิดจนต้องสูญเสียอิสรภาพแต่พวกเขาก็ไม่เคยทิ้งการศึกษาและเห็นความสำคัญแม้จะต้องสูญเสียคนที่เห็นความสำคัญของการศึกษากรมราชทัณฑ์และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเล็งเห็นว่าการศึกษาของผู้ต้องขังที่อยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมและสภาพจิตใจที่ไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกับบุคคลภายนอกนั้นต้องอาศัยความตั้งใจวิริยะอุตสาหะกำลังใจและแรงบันดาลใจโดยการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาพฤตินิสัยให้กับผู้ต้องขังได้เกิดความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าในตนเองและนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพต่างๆภายหลังพ้นโทษกรมราชทัณฑ์พร้อมที่จะสนับสนุนในการจัดงานฉลองปริญญาผู้ต้องขังบัณฑิตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้จัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาแก่ผู้ต้องขังเป็นความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุนเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้ศึกษาได้พัฒนาความรู้ความสามารถและศักยภาพของตนเอง